Good morning.
สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนทุกคน มานั่งเบิ่งพ่อใหญ่กินข้าว กินข้าวเช้าพ่อใหญ่กินข้าวเช้าเขาบ่กินน้ำเหล้ามื้อนี้เห็นชัดป่ะจ้ะ Tell แฟนคลับ what you eat honey
Mm. Talking. <laughs>
กินบอกไม่ได้เต็มปาก นี่แหละครอบครัวกินข้าวคำใหญ่ครอบครัวนี่กินข้าวคำใหญ่กินข้าวคำน้อยบ่เป็นเพิ่นมีอันนี้น้ำน้ำบะเขือเทศปั่น วี แปด ห้อง วี แปด นะคะนี่
Vegetable juice.
Vegetable juice วี แปด น้ำบะเขือเทศปั่นนะจ๊ะ
Fried egg, fried tomato and onion with a little bit of uh, black sauce, what the Maggi sauce.
Magic sauce
Mm.
เห็นชัดป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสิซูมให้พวกเจ้าเบิ่งว่าอาหารเช้าพ่อใหญ่แม่นอีหยังโดนเราไม่เห็นพ่อใหญ่กินข้าวมากินข้าวนำพ่อใหญ่ได้จ้ะเด้อเนาะพ่อใหญ่เพิ่นอายอายเด้เพิ่นอายกินข้าวเพิ่นบ่หน้าด้านหน้ามึนคือข่อยนี่เนาะ
Very delicious.
เพิ่นว่าแซ่บซั่นนะคนรอกินข้าว <laughs> เพิ่นอายพี่น้องพวกเจ้าอย่าแซวเพิ่นเด้อเพิ่นขี้อายอืมเพิ่นบ่นั่นคือข่อยเด้เพิ่นกินข้าวเพิ่นอายอายแฟนคลับว่าบ่เห็นพ่อใหญ่กินข้าวเลยอยากเห็นพ่อใหญ่กินข้าวโอเคมื้อนี้ทายให้เบิ่ง <laughs> เพิ่นเหลียวเบิ่งแต่ข่อยพ่อย่างไปไสเพิ่นก็เหลียวเบิ่งข่อยเพิ่นอายไงย่านข่อยย่างหนีแล้วเพิ่นย่านข่อยย่างหนีแล้วย่านเมียหนีห่างกันกับบ่ได้พี่น้องวันเลขสิบเอ็ดตลอดดีที่เขียนนะ
Mm-hmm.
เพิ่นเฮ็ดเองเด้นี่บ่ได้ยากนำเพิ่นเด้อาหารเช้าอาหารเช้าเพิ่นเฮ็ดเอง
You want some?
No thanks นี่ I eat. I eat you.
Hmm? You eat me?
นี่ <laughs> No, I don't eat you. <laughs> I never eat you. I eat your cooking. อืม
Love tomato and onion. Very delicious.
แฟนคลับแฟนคลับ ask you what can I give your person. Can you tell แฟนคลับ
Show them if you want.
<laughs> I don't want to show them. You don't want to tell them or what? What your daughter give your person?
Underpants for every day of the week.
<laughs> Not that. และ and what card?
Oh, very rude.
เดี๋ยวนี้ก็เสียว่าความเพื่อนจะคอยตลกแล้วว่ากันสิบอกให้ฟังอันเดี๋ยวเดี๋ยวเอาการ์ดมาให้เบิ่งก่อน ครอบครัวตุกข่อยพ่อแม่ลูกเล่นกันอันน้องจะใช้ gift card ให้พ่อเพิ่น อ่านเอาอ่านเอาฟาดคาดฟาดคาดเป็นคาดตดไปจ้ะเปิดออกที่เปิดเอาอ่ะนั่น
Disgusting.
ลูกสาวปะเราให้ลูกสาวปะเราให้เพราะว่า มาดีซื้อซื้อกางเกงในให้พ่อเพราะว่าอย่างว่าพอไปยิ้มพอไปยิ้มพอไปออกกำลังกายไงพอไปออกกำลังกายบานนี้อัน กางเกงกางกางเกงในเราน่ะ กางเกงในเรามันยาน มันก็สิลดลงมาจากน้อยลดน้ำหนักไง
Very rude.
กางเกงในมันยานวันนี้เพิ่นมาจมกับลูกกับเมียมันว่ากางเกงกางเกงข่อยมันหลวมเถ่าว่าซั่นข่อยสิไปซื้อกางเกงใหม่แต่ว่าข่อยยังบ่ทันได้ซื้อว่าซั่นเดี๋ยวได้ข่อยให้ข่อยลดจักหน่อยก่อนข่อยจังสิไปซื้อว่าซั่นว่าบัดนี้พอน้องแตงไทยได้ยินเรากินนางกินข้าวนำกันน้องไทยก็เลยบ่ปากบัดนี้วันเกิดพ่อน้องไทยได้ไปลักซื้อกางเกงในมาให้พ่อเจ็ดมื้อเด้เป็นมันเป็นเป็นแพ็คมาจ้ะแพ็คนึงมันมีเจ็ดโตมันมีอย่างละสีอย่างละสีนะน้องไทยไปซื้อมาให้พ่อพ่อมันเปิดขึ้นพอโอ้ว่าจะ น้องไทยซื้อกางเกงในให้พ่อกับซื้อคัดตดน้องไทยเขียนให้พ่อเพิ่นบอกว่าอย่างก็ Happy birthday ป้าป้า thank you for be for being on amazing stepfather เนี่ยนะ You are the best นะน้องไทยเขียนให้พ่อเพิ่นเพิ่นว่าขอบคุณหลายๆเด้อพ่ออย่างเพิ่นว่าเพิ่นฮักพ่อเพิ่นเนาะเนี่ยพวกเจ้าไปเอา ไปเอาเด้อเพิ่นว่า Happy birthday ป้าป้า thank you for being an uh, amazing stepfather นะ You are the best กะซั่น Love you แตงไทย
Very true. Very true.
อืม very true yes you are you very good อ้าว Your daughter give to you not me มันเป็นอันนี้แฟนคลับยายดาได้จ้ะเพราะว่าอันครอบครัวถอยเป็นจังซี่จ้ะแบบว่าพ่อแม่ลูกแบบอยู่น้ำกันแบบหมู่แบบพวกแบบมีอย่างเขาก็แบบสนุกสนานบ่ซีเรียสเด้อครอบครัวตุข่อยเป็นแบบจังซี่จ้ะนั่นล่ะเป็นแบบจังซี่ที่น้องจะใช้สื่อการอันนี้ให้เพราะว่าอย่างว่าลุงพี่ชายของพ่อใหญ่น่ะเป็นเพิ่นเว้ากันเนาะอ่าพี่ชายของพ่อใหญ่บ่แม่นคนที่ไปเที่ยวอเมริกานำกันเด้ลุงอีกคนหนึ่ง เพิ่นนอนยามคืนท้องเพิ่นอืดบัดนี้เพิ่นเปิดหน้าต่างนอนยามมื้อคืนมันเพิ่นตดแหมลุงแหมพี่ชายพ่อใหญ่ไงอันนี้อันนี้เว้าให้กันฟังสนุกสนานอาจารย์แต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงไงลุงเพิ่นตดตดเสียงแห้งค่ะจนหมาเห่าแหมงึดหลายจนหมาเห่ามาเว้ากันบัดนี้บัดนี้น้องกระไทยก็เลยคิดได้ก็เลยซื้ออันนี้มาให้ซื้ออันนี้มาให้พ่อเพิ่น <laughs> You eat good?
What do you think?
<laughs> What you think? <laughs> You eat good? What you think? ว่าซั่นเจ้าคิดว่าจังไดเฒ่าซั่นเมิด ครอบครัวกินหลายแล้วก็ครอบครัวตลกสนุกสนานร่าเริงที่สิจ้าครอบครัวทุกคนเป็นแบบนี้จ้าพบกันใหม่คลิปหน้าฮักสุขุสุขคนนะจ้าบ๊ายบาย
Bye bye.
<laughs>
<clears throat>